เราก็มาถึงตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาด้านในกันว่ามีอะไรให้ชมกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ
ค่ะ ณ สถานที่แห่งนี้คือตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ตลาดวิถีกะเหรี่ยงที่อยู่ริมลำน้ำภาชีในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่นี่เองเนี่ยก็จะเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ต่อเนื่องกับวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมง เพราะว่าตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยค่ะ เราจะมีพระบิณฑบาตที่มากับแพนะคะ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะใส่บาตรพระตอนเช้าได้เพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมรดน้ำต้นผึ้งค่ะ เพราะว่าต้นผึ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสวนผึ้งแล้วเราเชื่อกันว่าถ้าเราได้รดน้ำต้นผึ้งแล้วอะก็จะทำให้เราอะมีบารมีมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าอายุของต้นผึ้งเนี่ยค่ะเป็นต้นผึ้งเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวมากเลยและในส่วนของข้างในตลาดเองเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปหาของทานอร่อยๆได้ค่ะอร่อยทุกร้านเลยตั้งแต่สะประมาณสักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดร้านค้าที่อยู่ในนี้ค่ะก็จะเป็นคนในชุมชนในตลาด อ่าบ้านท่ามะขามค่ะที่ติดกับวัดท่ามะขามอ่าตรงตรงตรงที่ตลาดโอ๊ะป่อยอยู่เนี่ยนะคะ แต่ละคนเขาก็จะรังสรรค์การตกแต่งภาชนะใช้วัสดุจากธรรมชาติอะค่ะตั้งแต่มีผัดไทยมีของหวานแล้วก็มีอาหารของพื้นถิ่นของกะเหรี่ยงเองอะค่ะที่จะเอามาดัดแปลงเพื่อที่จะให้อ่านักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพหรือจากต่างถิ่นเนี่ยสามารถทานได้อาหารอร่อยทุกที่เลยนะคะแล้วภาชนะที่เราใช้ในการใส่อาหารเนี่ยค่ะเราก็จะเน้นเรื่องของวัสดุจากธรรมชาติแก้วน้ำเป็นแก้วกระดาษแต่ไม่มีไม่มีหลอดให้นะคะเพราะเราจะลดใช้พลาสติกใช้โฟมนะคะก็มาเที่ยวกันได้ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตลาดโอ๊ะป่อย
เดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่ตลาดโอ๊ะป่อยกัน เรา เข้าคิวก่อนนะครับ เข้าคิวก่อน เส้น ทุกอย่าง อ่าทุกอย่างเส้นเล็กน้ำทุกอย่าง ก็มีอะไรก็ใส่หมดนะครับ
น้องได้แล้ว
ครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ไก่มะระ ที่ตลาดโอ๊ะป่อย นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเติมเครื่องมาแล้วเขาบอกว่า พริกที่นี่เผ็ดมาก อืมผมใส่ไปช้อนนึง
นี่ไงระวังนี่ อืมแก้วมันนี้
ธรรมดาครับ
เร็วๆ
โอเคอร่อย คือถ้ามากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่มันต้องนั่งยอง
ไม่ต้องชีวิตกูแต่มีคนยุ่งยุ่งกับชีวิตลุงแล้ว
ก่อนกลับต้องต้องไป
อันนี้อร่อยอร่อยขาไก่
อร่อยอร่อยไหมอืมอร่อยกินเองเลย
ขนมถ้วย
ขนมถ้วย
ไปหน้าร้าน
กินไปสามถ้วยแล้วค่ะ
ขนมถ้วย
แม่อร่อยได้ไง
กินไปสามถ้วยแล้ว
ต่อถ้วยที่สี่
ถ้วยที่สี่คิดดูเอาครับว่าอร่อยไหมอร่อย
ยังยังเราซื้ออะไร
มันเด็ดจริงๆอันนี้คือไอศครีมไอติมไอติมโบราณ
ไอติมโบราณ
ที่หมู่บ้านตลาดโอ๊ะป่อย
โอ๊ะป่อย
โอ๊ะป่อย
ดูครับรสชาติเป็นไงนะครับลองดูครับ
อร่อยอร่อย
รส
อือหือ
เดี๋ยวนี้เกินก่อนเกินก่อน
ลองนี่ครับ
แกกินคนเดียวไปเลย
เดี๋ยวอมก่อนเอา
ลองอมโชว์ดิครับ
คนเดียวไปเถอะ
กาแฟดิบครับกาแฟดิบ เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันครับกาแฟ วิธีทำกาแฟของที่นี่นะครับตลาดโอ๊ะป่อย กาแฟดิบ กาแฟดิบ
เติมอะไรไปอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำผึ้งนะครับมีน้ำผึ้งเติมเนี่ยมีน้ำผึ้งใส่เติมน้ำผึ้งไปนิดนึงครับผม แล้วก็ มีนมครับนมเติมนมได้ มีกาแฟ มีน้ำตาลครับน้ำตาลน้ำตาลทรายแดง
อยากจะชิมเติมรสอะไรก็เติมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อยาก อยากจะชิมอยากจะกินรสอะไรก็เติมเอานะครับ
เข้มมาก
ก็หอมๆครับ หอม
เอาอะไรครับ
โอเคแล้ว
โอเคแล้วอร่อยครับ มันเต้